ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาใจบีอยากกินอะไรเราจะหามาให้หมดเลยวันนี้
จริงดิ
ใช่
เอาฮิมาลายัน จากเทือกเขาฮิมาลายัยอะไรวะ ไปคั้นน้ำส้มมาให้หมา
คั้นสดสดคั้นสดสดนี่ไงคั้นสดไงน้ำส้มคั้นสด
คั้นสดอะไร
ไม่มีสารกันบูด
โอ้ดูสินี่เลี้ยงลูกตาโบเลยแม่เพลียมากเมื่อคืนตื่นทุก1 ชั่วโมงโอ้ฟันขึ้นด้วย
ไงลูกชายพ่อ
เหนื่อยก็เหนื่อย
ว่ะ
หงา
ถ่ายอะไรอ่ะถ่ายอะไรกันนะ
ดูสิ ไม่รู้ดิถ่ายอะไรกันนะ
เอาอยู่ดีอยากถ่ายก็ถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
อยากถ่ายก็ถ่ายพี่แจนก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
แล้วทำไมตาเป็นอย่างนั้นนะ
ตาโบดูสินอนน้อยอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่งหน้าอยู่นะ
นี่ขนาดแต่งแล้วนะคิดดูดิ
<laughs> พลอยน่าจะบอกแล้วว่าฟันเขาเริ่มขึ้นแล้วขึ้นเรื่อยๆทำไมเขาถึงเรียกว่าดอกไม้วะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าดอกไม้โผล่ดอกไม้บานดูดิไหนดูดิ
โชว์ฟันดิโชว์ฟันโชว์ฟัน
ฮ่าเอาไม่ได้โชว์ลิ้นลูกโชว์ฟัน
เขาจะปวดฟันนี่ไงนี่ไงแล้วก็จะตื่นทุกแบบชั่วโมงทุก2
โอ้ ไม่ว่าไม่ว่า
ชั่วโมงประมาณนี้แหละซึ่งกลางคืนผมก็เป็นผู้ช่วยที่ดีอยู่แล้วไงก็คือจะคอยแบบลุกมาช่วยตลอด
ใช่ นอนหลับ เป็นกำลังใจแบบหลับตลอด
คือเราแยกหน้าที่กันแล้วว่ากลางวันอ่ะเราช่วยเป็นหลักเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะคือมันช่วยกันแหละแต่การเอาลูกนอนไม่ได้อ่ะคือเขาไม่ยอมนอนในอกกันอ่ะเอางี้ทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาใจบีอยากกินอะไรเราจะหามาให้หมดเลยวันนี้
ยังไง จริงดิ
ใช่
เอาฮิมาลายัน จากเทือกเขาฮิมาลายัยอะไรวะ
นอนน้อยแหละ
คืออาการนี้คืออาการสมองสั่งการไปที่ริมฝีปากไม่เป็นไปในความต้องการเท่าที่ควรมันจะเกิดขึ้นได้
พร้อมงงเลยกินอะไรดีนะพร้อมคอนเทนต์นี้แม่ชอบมากเลยอ่ะตามใจแม่เอาแบบสตรอเบอรี่จากแบบเกาหลีลูกใหญ่ๆเอาของหวานผลไม้ก่อน
คือของคาวไม่เอาเลยของหวานเลย ผลไม้ก่อน ก็คือเอาสตรอเบอรี่ก่อนได้มีอะไรไหม
นึกไม่ออกเอาไปอย่างเดียว
เนี่ยกูแล้วกลัวเวลาบอกทีละอย่าง
เดี๋ยวโทรไปบอก
มาแล้วครับ
ว้าว
วับ นี่
โอ้โห ตามสั่ง
กินไหมลูก
สตรอเบอรี
อยาก่กินไหมลูก
ลูกใหญ่
อ๋อเอาใจหม่ามีเลยนะเนี่ยจับ
ๆอยากโอ้โห
ปลาล้างมาให้แล้วครับอันนี้สตรอเบอรี่เพิ่งลงเครื่อง
ลูก
Korean Airlines มาจากเกาหลีเลย
ขนาดนั้นเลย ป้าไม่ผลไม้แล้วก็ไม่มีน้ำด้วยไปคั้นน้ำส้มมาให้หมา
เดี๋ยว เธอได้วิตามินซีจากสตรอเบอรี่ยังไงเธอจะเอาน้ำส้มอีกเหรอ
น้ำมันคั้น
ประเด็นคือเมื่อกี้ที่เราออกไปซื้อ
ไม่อยากให้แบบปลาคั้นเอง
ต้องคั้นเอง
มันต้องคั้นสดเพราะเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวเผื่อเขามีผสมไงเราคั้นสดคั้นเองเครื่องมีแบบปลาไปคั้นหน่อย
ได้วันนี้เท่านั้นแหละ
ไปจ้ะ ชอบมาก คอนเทนต์นี้ทำบ่อยๆนะ
มาแล้วครับ
โอ้โหเร็วมาก
นี่ สตรอเบอรี่ออกไป หมดคิวสตรอเบอรี่แล้วเป็นคิวน้ำส้ม คั้นสดสดคั้นสดสด
เดี๋ยว บอกให้ไปคั้นสด
นี่ไงคั้นสดไงน้ำส้มคั้นสดไม่มีสารกันบูดนะผิดอะไร
คั้นสดอะไร เดี๋ยว นี่คือเธอไปซื้อมา
มันอยู่ในตู้เย็น
ก็ใช่ไงมันไม่ได้คั้นส
คั้นสดเนี่ยน้ำส้มคั้นสด
ด ป๊าป๊า บอกว่าให้ไปคั้นเป็นลูกส
กินได้ไม่ต้องพูดนะกินเข้าไปกินเข้าไป
ด โอ้ย
เร็วๆนี่ไงน้ำส้มคั้นสด
ไหนบอกจะตามใจไง เนี่ยไม่ตามใจแล้วเนี่ย
พร้อมแม่เราไม่โอเคอ่ะถ้าจะคั้นใหม่ไม่มีมีแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้เอานี้แหละจบภารกิจวันนี้เสร็จสิ้น
จบอะไรยังไม่จบเดี๋ยวขอนึกก่อนกินอะไรอีกเนี่ยไม่อิ่มเลย
บางทีเมียก็เรื่องมากเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วนะคือ
เบีย
การมีเมียนะคิดดีๆนะ
ยังไง
เลือกคนดีๆแบบนี้ก็ชีวิตก็จะมีความสุข
ใช่มันดี
ให้ดีเลยนะ เคลียร์ให้จบเลยนะ
ไม่ต้องบอกก่อนนะพอเป็นแม่เนี่ยคลอดลูกเนี่ยส่วนใหญ่บางคนเขาชอบเป็น mama blue mama blue คือเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดเพราะฉะนั้นคนเป็นผัวเนี่ย ต้องดูแลต้องเอาใจ
ต้องดูแลต้องดูแลหรือเป็นคนจีนใช่ไหม
ต้องดูแล ต้องเอาใจ
พอละ
มาแล้วก็ไปเอาเฉาก๊วยมาให้กิน
<laughs> เดี๋ยวเธอกินสตรอเบอรี่ก่อนน้ำต้มคั้นและเธอเฉาก๊วย
ใช่
วิถีไหนวะ
หาเรื่องแหละอยากให้เธอเอาใจไปเร็ว
ทำไม ทำไมมันเบี้ยวเป็นงูเหลือมงูหลามขดขนาดนั้นนะ
ศิลปะไม่มีถูกผิดนี่ไงเฉาก๊วยให้เมีย
ต้องไปซื้อแบบให้มาได้หั่นได้ทำอะไรซะหน่อยดูมีอะไรดูมีอะไรไหนดูสิมันจะขาดไหมเหอะ
ใช่ นี่
เฮ้ยแต่มันดูหนึบๆนะไอ้เฉาก๊วยหนึบๆหัดเอาใจเมียหน่อยนะ
เฮ้ยมันโอเค เชิญจ้ะกินไม่ได้นะ โอ
เมียเหนื่อยนะ
้ โห โหมอง
เขาอยากกิน
อร่อยไหม
หนึบๆดีนะ
กินบ้างเด็
พร้อมบอก <laughs> พร้อมบอกแล้วพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
จริงๆแล้วช่วงนี้คิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าเอาใจเมียหนึ่งวันเพราะว่าเราก็ยังต้องระวังในเรื่องของโควิดอยู่เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาอยากกินนุ่งอยากกินนี่อยากกินนั่นก็พยายามหาอะไรมากินที่บ้านที่บ้านก็จะได้มีความสุขจะได้คืนเคลงกันบ้างไม่งั้นมันก็แบบจะเครียดพออีพ่อก็เหนื่อยละแม่ก็เหนื่อยเหมือนกันมีเจ้านี่แหละเป็นความสุขของที่บ้านหาอะไรลูกจะกินเก้าอี้เหรอ
ถ้าแบบมาคลิปนี้แบบมีคุณกินอะไรอีกดี
พอแล้วมั้งคอนเทนต์สั้นๆ
เอา เดี๋ยวของข้าวของหวานก็ต้องมี
คลิปนี้ชั่วโมงครึ่งเหรอรายการนี้มันร้องข้ามกำแพงหรือยังไง
เราอยากกินขนมจีนน้ำยา
โอ้ยบีเฉากลวยแล้ว
เอาของข้าวก็ต้องกินไม่งั้นมันก็ไม่อิ่ม
ตาลอยๆนะเหนื่อยมากใช่ไหมวันนี้
อ่ะ เหนื่อย
ดูสมองช้าๆนะ
ต้องการเอาใจเร็วๆข้าวนอนน้อยมาหลายวันแล้ว
ขนมจีนน้ำยานะ
ขนมจีนน้ำยาเอาตีนไก่ใหญ่ๆเลย
ตีนไก่ตีน มาแล้ว
ว้าว
นี่จ้า อย่างแรกขนมจีน
ขนมจีน
ตามมาด้วยน้ำยาป่าแล้วก็ตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกรธอะไรเมียบ้างไม่กินให้พร้อมค่ะ
ให้หม่าม้ากินก่อนป๊าป๊าพาเดินเล่นแป๊บหนึ่งเห็นไหมหัดสำนึกบุญคุณแล้วป่ะ
เขาบอกเขาจะเอาใจเราเขาบ่นเราตั้งแต่ต้นคลิปยังจะท้ายคลิปแล้วเนี่ยคนเป็นแม่เนาะให้นมลูกมันก็ต้องหิวมันก็ต้องอยากกินเป็นเรื่องธรรมดา เด็ดมาก
ไงโอเคไหม
ดีดี
กินให้หมดด้วย
งำเนาะกินไหม
ไม่เอาเห็นบีกินได้แล้วก็มีความสุขเห็นบีกินได้แล้วก็มีความสุข เดี๋ยวนวดให้ด้วยนะ
นะ
นวดให้เราด้วย
ไม่ใช่ละบีต้องนวดให้เรานี่ว่าเราปวดไหล่จริง
ต้องดูแลสุขภาพช่วงนี้นางเหนื่อยด้วยเอาจริงแล้วก็ต้องเอาใจนางหน่อยอ่ะถ้างั้นกินเสร็จแล้วเดี๋ยวการหาของมาบำรุงสุขภาพให้เตรียมเอาไว้ละเมื่อเช้านี่ออกไปหาสาวมา
ใคร
น้องเฟิร์น
เปิดไหน
ใบเฟิร์นไงพิมพ์นก
อ่า
เเขาเลยฝากของมาให้พลอยนะเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมา
ไหนมาดูสิโอเค
มาแล้วจ้านี่พาม
โอ้
ไม่พอพาม
โอ้
ไม่พอ พาม
โอ้
โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์มันสุดยอดจริงๆเลย
นี่มันคืออะไรอ่ะ
อ้าวเมียผมก็ไม่น่าโง่เขียนอยู่เนี่ยรังนกอะไรนักหนา
เอ้ยทำไมต้องหลอกด่าเมียด้วยอ่ะ
หยอกไงรักไง
เว้ย
รังนกดอกบัวคู่มีทั้งหมด3สูตรเอามาบำรุงเมียเมียจะได้สุขภาพดีสดชื่นผิวพรรณสดใสอย่างที่เมียผมไว้ก็จะมีคำเฉพาะคือผิวพรรณเต่งตัง
โอ้
<laughs> มันคือเต่งตึงบวกเปล่งปลั่งแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยเนื่องจากว่าตอนนี้เมียผมเหมือนติดสปีดโบ๊ทอ่ะ
ใช่ ยังไง
คือไปเร็วกว่าอายุแล้วนะ
<laughs>
ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อม
ไหนดูสิอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อะไร พูดสโลแกนลูกค้าไง
ไหนดูดิดูมือดิ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ใช่ดอกบัวคู่นะครับนี่ยี่ห้อนี้จำไว้ให้ดีนะครับนี่คือขายดีที่สุดเป็นสินค้ายอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยเขาให้เนื้อมาเยอะมากอยากกินรสไหน
เอา original
original เฮ้ยภาษาอังกฤษเธอไม่ธรรมดา
เอ้ย พามพาม
สูตรดั้งเดิมนี่ก็คือเนื้อแน่นกลมกล่อมแล้วก็ใช้น้ำตาลกรวดอย่างดีเลย
โอ้โหเนี่ยภูมิใจนะแบรนด์คนไทยไปดังในประเทศจีนอันดับหนึ่งในประเทศจีน
มาดูว่าเขาให้เนื้อมาเยอะจริงๆหรือเปล่านี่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 เดี๋ยวตักให้ดูเลยกล้องซูมดีๆ
ไม่น่าเชื่อ อร่อยมากแทนที่จะเอาให้เมียก่อน
โห
เอา เดี๋ยวก่อนมันจะหมดขวดแล้วไม่ต้องตักแล้ว ดีเลยอ่ะเนื้อแน่นๆเลย
ใช่ป่ะเนื้อเยอะมากอ่ะอันนี้คือสูตร original นะครับอ่ะผมขออนุญาตไปที่สูตรต่อไปอันนี้น่าจะชื่นชอบกันนี่สูตรไซลิทอลครับสำหรับคนที่ต้องการรังนกที่รสชาติกลมกล่อมอร่อยดูแลสุขภาพครับและต้องการหลีกเลี่ยงน้ำตาลด้วย เธออร่อยไปไหม
อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็น่าจะกลมกล่อมแต่ก็สุขภาพดีขึ้นเพราะว่าไม่มีน้ำตาลเมื่อกี้ original เป็นน้ำตาลกรวดคุณภาพอย่างดีนะครับ
โอ้โห ทีเดียวหมดเลยเหรอ
เฮ้ยดี มันมีสูตรหนึ่งสูตรนี้ต้องลองนี่ครับ เป็นสูตรผสมสารสกัดจากหญ้าหวานแน่นอกจากกลมกล่อมอร่อยแล้วยังได้ประโยชน์จากรังนกและสมุนไพรธรรมชาติด้วยโอ้เฮ้ย
อุ้ยสีเขาเข้มกว่านะ
นี่ดูสีเขา
โอ้ เนื้อแน่นๆป้อนเมียป้อนเมียจะดีมากเลย
ดูดิ เป็นไง
หอมเลยอ่ะป๊า
กินยังไงให้เหมือนโฆษณาคุณดูไว้นะ คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะจ้างใครเป็นพรีเซนเตอร์อะอะไรนะลูกค้าเหมือนกระซิบมาไม่ต้องพูด <laughs> ชอบอันเนี้ย
หอมเนาะ
มันหอมสมุนไพรด้วยนี่คือทั้ง3สูตรนะครับจริงๆแล้วมี2ขนาดก็คือ45มิลลิลิตรและ75มิลลิลิตรสามารถหาซื้อกันได้เพื่อบำรุงสุขภาพเอาจริงวันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับก็ต้องดูแลคนที่เรารักคนใกล้ตัวเรานะครับแล้วก็นี่เป็นการดูแลได้อย่างง่ายๆเลยก็มอบสิ่งดีให้กับเขานี่ครับรังนกดอกบัวคู่ไม่ว่าจะสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยนะครับเฮ้ยแล้วช่วงนี้ใกล้ปีใหม่
เฮ้ยอะไร ไปไหนอะ
มาละ
ไหน
พาม
โอ้เล่นใหญ่ตกใจมากโอ้ยกระเช้า
นี่ ทำยังไงให้กล้องเห็นนี่ใกล้ปีใหม่แล้วครับสามารถหาซื้อรังนกดอกบัวคู่ทั้ง3สูตรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคารพรักได้นะครับถือว่าเป็นการมอบสิ่งดีในวันปีใหม่เพราะนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยอ่ะถ้างั้นก็ให้เมียก่อนเลย
ดีมากเคารพเมียมาก
ซื้อที่ไหน
ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเดี๋ยวขึ้นหน่อยให้ตรงนี้เลยติ๊ง
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับก็ย้ำเลยว่านี่คือรังนกที่ขายดียอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนนะจ๊ะโอเคฝากไว้ด้วยครับรังนกดอกบัวคู่นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันเยอะๆด้วยนะครับการอย่าตกนะทุกคนนะครับดูแลคนรอบตัวด้วยกันเอง
พระเองค่ะ
พร้อมเองหลับแล้วบายจ้ะ
บาย
เดี๋ยวคิดตังค์ที่บีนะ
เอาทำไมซื้อมาให้จะมาคิดตังค์ได้ไง
ใช้บัตรเครดิตบีไป
เอ้ย